สวัสดีนะครับท่านผู้ชม จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดภูม่านฟ้านะครับ ซึ่งอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ วัดภูม่านฟ้านี้เป็นวัด กำลังเพิ่งจะก่อสร้าง สวัสดีครับ สร้างตามแบบอารยธรรมโบราณก็คือใช้หินครับ เป็นส่วนประกอบในการสร้าง วันนี้มาก็โชคดีหลวงพ่อท่านลงมา ใช้คำว่าเทศนา ภาษาเนาะ ก็มาสองครั้งไม่เจอ วันนี้ผมจะพามา อัปเดตดูความคืบหน้าในการสร้างวัดภูม่านฟ้านะครับ วันนี้โชคดีมากได้เห็นหลวงพ่อท่าน <laughs> ทุกทีมาอาจติดกิจนิมนต์มั้งครับ ผมไม่เห็น เดี๋ยวสำหรับท่านที่ไม่ได้มาชมก็เข้าตามชมในคลิปใหญ่นะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นโรงทานนะครับ วันนี้คนมาเยอะพอสมควร แล้วจุดนี้เมื่อก่อนนี้ผมเคยมาถ่ายนะครับ ตรงที่พระพุทธรูปนั่งเนี่ยเขาติดป้ายว่าห้ามนั่ง มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าห้ามนั่งแล้วเอามาตั้งไว้ทำไม นั่นไงครับคือคำตอบเป็นที่ไว้วางสำหรับพระพุทธรูปครับ ก็กำลังบูรณะกำลังใกล้จะเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆบริเวณก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปที่จุดหมดอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูบริเวณข้างในวัดนะฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไง ทั้งพุ่นเป็นโรงทานบ่ยาย หรือเป็นลานของวัดบ่อันนี้ในส่วนของร้านกาแฟเขาเป็นโรงไม่ใช่โรงทานนะครับ แต่ขายเป็นจิตอาสา รายได้เข้าวัดทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ข้างในก็ยังมีพิพิธภัณฑ์นะสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเดินดูในส่วนของคนเอามาถวายนะครับ ผมก็ไม่อยากบอกว่าของสะสมของวัดมันก็ไม่ใช่เอาไว้ศึกษาของเก่าของโบราณก็มีในส่วนที่คนมาให้ก็ไม่ได้โบราณมากนะครับ ก็คนเกิดทันก็มีครับ เดี๋ยวผม พาเข้าเดินนะผมไม่รู้ว่า ข้างในได้ถอดรองเท้าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ก็มีอันนี้เคยพามาดู ทั้งสองรอบนะครับ ก็มีสตามป์จระเข้ก็ มีของใช้เก่าๆรุ่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครจะมาหาดู มาไม่ทันก็มีหลายอย่างอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ดู ข้าง รอบๆบริเวณวัด อันนี้แค่สวนหย่อมนะครับ ตรงร้านกาแฟ แต่ก็ ที่ทำสวยก็คำตอบก็น่าจะอยู่เมื่อสักครู่ด้วยนะครับ หลวงพ่อท่าน ลงแสดงธรรมที่นี่ ด้วยประมาณนั้น นะครับ ความเปลี่ยนแปลง ข้างหน้านี้กำลังถมดินขึ้นมาใหญ่คราวที่แล้วไม่มีนะ จะต้องมีการพัฒนาอะไรไปสักอย่าง นะ อันนี้ก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวของวัดนะครับ ผมเข้าใจว่า จะเป็นโรงทานหรือไม่ก็ขายแล้วเงินเข้าวัดทั้งหมดนะ น่าจะทำบุญเข้าวัดทั้งหมดนะครับ เพราะว่าร้านกาแฟ เเอาครับ <laughs> มาจากไหนพี่ เออ ผมก็ว่าผมมาโชคดีวันนี้เจอ
เนาะ
มาไม่เคยเจอสองครั้งแล้ว
อ๋อ ค่ะ
<laughs>
ใช่ ถือว่าโชคดีพี่วันนี้
โชคดีฮะ <laughs> 21 มีนาบุญเหรอครับ
มีผ้าป่า
มีพระป่าบุญพระเวท
ฉลอง
อ๋อ ผมก็ไม่แน่ใจวันที่เท่าไหร่นะ 21 มีนาเนาะ ครับ ถ้ามาได้
สะดวกมาร่วมกันพี่
แต่ถ้ามาไม่ได้ผมก็ยังรอคือ บุญบั้งไฟยโสธรมันต้องผ่าน
อ๋อ อ่าฮะบุญบั้งไฟวันไหนคะพี่
ยโสธรมันก็ต้องวันเสาร์ที่2ของเดือน 7
เดือน 7นี่คือเดือนอะไร พฤษภาเดือน 7อ่ะ
ไม่ใช่ครับ เดือนของเขานับเป็นเดือนพฤษภาหรือมิถุนาไม่แน่ใจ
พฤษภา
ครับ แล้วก็แห่เทียนเข้าพรรษาประมาณนั้นแหละ ที่จะได้มาทางด้านนี้ วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะครับ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์คนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะพา เข้าไป ดูข้างในเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆบริเวณนะครับบรรยากาศวัดภูม่านฟ้า วัดภูม่านฟ้าครับ จะให้ดูว่ามีการอัปเดตไปถึงไหน วันที่ 12 นะฮะ ครับ ก็มาทุกรอบไม่มีนะครับ อันนี้เริ่มจะมีแล้ว เพราะว่าผมก็งงอยู่ว่า จะ ระดมปัจจัยเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้างทางพุทธศาสนาที่ใหญ่ขนาดนี้ ไม่มีตู้บริจาคอย่างนี้ตามจุดต่างๆ อันนี้เริ่มมีนะครับ คราวก่อนนี้มีแค่2ตู้เองผมจำได้อยู่เพราะผมเดินเลาะทุกซอกทุกมุมเหมือนกัน ก็ได้ใส่ทั้ง2ตู้แต่วันนี้ใส่กับหลวงพ่อไปแล้วนะครับ <laughs> โชคดีมากวันนี้สำหรับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ คน ที่มาเที่ยววัดบางคน ใช้คำว่าส่วนมากมั้งนะวันนี้ เขาไม่รู้ว่าหลวงพ่อลงหรือยังไงไม่แน่ใจเขาไม่เข้ามาดูหรือเขา เคยดูแล้วแต่ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ส่วนร้านกาแฟของวัดนี่ขายไม่ได้เป็นแม่ค้าเอามาตั้งขายเองนะครับ ก็จิตอาสาภายในวัดสลับปรับเปลี่ยนกันมาเท่าที่ถามก็ ขายแล้วก็เงินเข้าวัดทั้งนั้นเลยครับ แล้ว ข้อสำคัญมาคราวก่อนนี้ผมเจอรถน้ำแข็งกับรถส่งน้ำนะครับ ถามว่า ขายน้ำแข็ง กระสอบละเท่าไหร่เขาบอกว่าบริจาคให้กับทางวัดฟรี ก็ สาธุกับเขานะครับ เพราะว่า อย่างน้อย เขาก็มาบริจาคของส่วนมากครับทางน้ำแข็ง ไอ้ที่เห็นกระเป๋าเมื่อสักครู่นี้กระเป๋าโฉนดที่ดินทั้งนั้นนะครับ <laughs> กระเป๋าโฉนดที่ดินนะก็เขาเอามาให้หลวงพ่อ ใช้คำว่าเหยียบเนาะ ทั้งกระเป๋าเลยเป็นโฉนดที่ดินเขาคงทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านจัดสรรอะไรประมาณนั้นเลยครับ นี่ครับ ความเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนนี้ก็อีกแบบอันนี้ก็เริ่มมีแล้วฮะ บนตรงนี้ก็เห็น3ตู้แล้วสำหรับคนจะทำบุญนะฮะ เมื่อสักครู่ก่อนจอดรถลงมา เขาก็ถามว่าตู้บริจาคทำบุญที่วัดอยู่ไหนผมบอกมีแค่ในหลวงพ่อปราสาทหิน ตอนนี้เริ่มมีแล้วครับ อันนี้เป็นระฆัง ระฆังใหญ่มาก ของเมืองชื่อเมืองสีหนครครับ ก็ รอบๆเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับว่า วัดภูม่านฟ้าสร้างอะไรใหญ่ขนาดไหน ถึงขนาดเพื่อนบ้านได้ มาคอมเพลนว่า ทำเลียนแบบหรือว่าขนาดมีข่าวช่วงหนึ่งกระทรวงวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านถึงขนาดส่ง ตัวแทนมาดูฮะหาว่าถามว่าเลียนแบบนะ ก็ไม่รู้จะถามว่าเลียนแบบแล้วมันผิดตรงไหนครับทุนเราเราจะสร้างของเราอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวครับ นะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูคลิปต่อไป ของเดี๋ยวผมจะพาเข้าเดินนู่นเห็นไกลๆไกลๆไกลๆครับเดี๋ยวผมจะเข้า ประชิดทุกจุดเหมือนกันวันนี้รถเยอะครับ